สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การอ่านไพ่ของช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักของชาวราศีพฤษภเป็นความรักในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนี้นะคะ ใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเราอยู่ราศีพฤษภหรือเปล่า สามารถเช็คช่วงที่เกิดกันในใต้คลิปนะคะ เขียนเอาไว้ให้แล้วเป็นที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่นะ เป็นการนับวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างจากโหราศาสตร์ไทยลัคนาดูได้ดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็สามารถดูควบคู่กันได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่ลัคนาอะไร ดาวศุกร์อะไร ดาวจันทร์อะไรมันคืออะไร สามารถเช็คกันได้ใต้คลิปนะคะ แนบลิงก์เอาไว้ให้แล้ว ลองไปหาลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ birth chart ของเราเพิ่มเติมดู เราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นเนาะ ซึ่งถ้าใครที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปอ่ะจะให้เน้นในส่วนของลัคนาเป็นหลักนะคะ แต่ว่าการอ่านไพ่ของเราในวันนี้เป็นการอ่านดวงความรัก ดวงความรักจะดูในเรื่องของดาวศุกร์เป็นหลักก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมีเวลาก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ไปพร้อมกันเลย ความรักพวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นไงบ้างเนาะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจหรือเปล่า ไพ่ของคุณขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสับสนลังเลหรือไม่ค่อยแน่ใจ บางท่านพยายามจะหาคำตอบอะไรบางอย่างในช่วงเวลานี้อยู่เนาะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย เจ็ดดาบดูมีความละล้าละลังนะ ใจหนึ่งก็ยอมแพ้ไปแล้ว แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็ยังไม่สามารถจะปล่อยวางได้หรือเปล่าเอ่ย หรือไม่บางท่านในช่วงนี้อาจจะมีอาการลับๆล่อๆนะคะ คิดอย่างหนึ่งแสดงออกอีกอย่างหนึ่งหรือว่าคิดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้เนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่ใจหนึ่งก็น่าจะอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่า แต่อีกใจหนึ่งก็ละออกมาไม่ได้เลยไหมนะคะ ขอหนึ่งใบให้เจ็ดดาบหน่อย เจ็ดดาบคืออะไรเอ่ย บางท่านในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่เราทำตัวไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่นะ หนึ่งไม้เท้านะคะ Judgment สองดาบ อัศวินดาบ น่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องพอได้แล้วใช่ไหมเอ่ย บางท่านอยู่ในจุดที่เราควรจะต้องเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าเราอาจจะรู้อะไรมาเยอะเกินไปแล้ว รู้มากแล้วเนาะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องลุกขึ้นมาได้แล้วนะคะ แต่ว่าไพ่ยังติดสองดาบอยู่เลย อาจจะด้วยพลังงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เรายังรู้สึกสับสนแล้วก็ลังเลใจอยู่ด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือไม่อาจจะเป็นการที่เรามีรักใหม่เข้ามา หรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาเนาะ แล้วเราอาจจะมีใครบางคนที่เรายังไม่สามารถจะตัดใจได้ขาด จะวิ่งไปหาคนใหม่ก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะคะ จริงๆจากหน้าไพ่ที่เห็นผมมองว่าชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้ไม่ว่าสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ผมมองว่าเหมือนคุณจะรู้อยู่แล้วว่าคุณควรจะต้องทำอะไร แต่ว่าคุณก็ยังไม่สามารถที่จะเด็ดขาดกับสิ่งนั้นได้เต็มที่เนาะ อืม ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็นเจ็ดดาบเอ่ย ในช่วงที่ผ่านมาดูจะเงียบไปเยอะนะคะ ชาวราศีพฤษภหรืออาจจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าไม่พูดอะไรเยอะเลยดีกว่าเนาะอาจจะคิดมานานแล้วก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่สบายใจมาสักพักหนึ่งหนึ่งถ้วย บางท่านรอคอยรักใหม่นะ หรือไม่บางท่านอาจจะมีรักใหม่เข้ามาในช่วงนี้จริงๆนะคะ อย่างที่บอก เอ่อ ควีนไม้เท้าแล้วก็ Hermit นะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกันลัคนากัน ผมมองว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้น่าจะมีใครบางคนเขาสนใจคุณ ไม่รู้สนใจมานานแล้วไหม อาจจะสนใจมานานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่า คุณน่าจะอยู่ในจุดที่คุณยังสับสนอยู่หรือเปล่า อืมยังมีความลังเลสองจิตสองใจอยู่ในนั้น หรือไม่แน่ใจว่าคนที่สนใจคุณ คุณไม่ได้สนใจเขาไหม เลยทำให้คุณยังไม่ได้พยายามที่จะตอบรับอย่างเต็มที่เนาะ เพราะจากหน้าไพ่ที่เห็นว่ารู้สึกว่าคุณมีความละล้าละลังมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในช่วงนี้ ใจนึงก็ดูอยากได้สักพักนึงก็ไม่อยากได้แล้วดีกว่าอะไรเงี้ยมันเป็นความย้อนแย้งที่เกิดขึ้นไปในจิตใจเนาะทีนี้ขอไพ่เพิ่มหน่อยว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรให้กับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภบ้างนะคะ Empress Temperance นะคะ Strength Judgment โอเค The World นะ ผมมองว่าคุณน่าจะมาถึงจุดที่คุณควรจะต้อง ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละ เพื่อตัวของคุณเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกแล้วคุณรู้อะไรมาเยอะเกินไปแล้ว คุณรู้มาทุกเรื่องเลย คุณรู้มา มามากพอแล้วอะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือว่ามันจะมีจังหวะมีเวลามีสถานการณ์บางอย่างนะคะที่ ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงทิศทางที่ดีได้ อยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนไหม อยู่ที่ว่าคุณจะรับหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ บางท่านรู้อยู่แล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไง ควรจะต้องเป็นยังไง แต่แต่ไม่รู้ดื้อดึงอะไร เลยทำให้เรายังละล่าละลังอยู่นะคะ คือไม่ว่าที่ผ่านมามันจะเป็นสถานการณ์ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่วันมองว่าคุณสามารถที่จะดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นได้ ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักก็แล้วแต่เนาะ เอ่อราศีพฤษภดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินก่อนหน้านี้ดาวการเงินคุณเดินถอยหลัง แต่ว่าตอนนี้เดินหน้าแล้วเนาะก็น่าจะทำพลังงานการเงินของคุณดีขึ้นนะคะ ส่วนดาวความรักของคุณเป็นดาวอังคารกับดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโตเดินหน้ามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าดาวอังคารยังเดินถอยหลังอยู่ แต่ว่าข่าวดีก็คือจะเดินหน้าประมาณช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะ ซึ่งตอนนั้นก็อาจจะทำให้พลังงานความรักของคุณค่อยๆดีขึ้นนะคะ อะไรที่มันหน่วงๆในช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนแล้วกันเนาะ หรือว่าความรู้สึกของเราที่มันยังดูเหมือนขึ้นๆลงๆอยู่ หรือว่ายังตัดสินใจได้ไม่เด็ดขาด ก็อาจจะเกิดจากการที่ดาวความรักยังเดินถอยหลังอยู่ด้วยก็ได้ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าย้อนวนกลับมา หรือมีกลิ่นอายอะไรเก่าๆที่ทำให้เรายังอาลัยอาวรณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน เอ่อถ้าเป็นในเรื่องของการงาน ดาวการงานของชาวราศีพฤษภเป็นดาวอังคารนะคะ ซึ่งก็เดินถอยหลังอยู่ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้แล้วรู้สึกว่ามันหน่วงๆก็รอประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์เนาะสถานการณ์หลายๆอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายมากขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้มาดูกันในส่วนของเขาบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ นึกถึงเขาไว้นะคะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ The Sun นะคะ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะอยู่คนเดียวนะคะในช่วงนี้เพราะว่าไพ่ใต้สำรับขึ้นหกดาบเป็นลักษณะของการอยากจะหนีออกไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบากและความยุ่งเหยิงต่างๆนานานะคะ สถานการณ์ที่มันโคลงเคลงโคลงเคลงไม่ค่อยปลอดภัยก็คงพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดในช่วงเวลานี้เนาะอาจจะอยากอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งอะนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นไพ่หกดาบไม่ว่าจะหนีไปไหนความรู้สึกมันก็ไม่ได้ดีขึ้นหรอกค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะอยากเอาตัวเองออกไปสักพักหนึ่งก็เป็นไปได้ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบทำไมเป็น The Sun เอ่ย หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะทำตัวเองให้สดใสมากขึ้นก็ได้นะคะ เพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกยากลำบากเกินไปมีไพ่เจ็ดดาบพลังงานหลักของคุณด้วย ถ้าในช่วงนี้หรือว่าก่อนนั้นเนี่ยคุณดูเหมือนจะมีความละล้าละลัง ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาคนนั้น คงดูคุณอยู่ไกลๆนะคะคงคงไม่ ไม่พยายามมาทำอะไรแบบที่เคยทำนะ ควีนถือเหรียญเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีอะไรในใจอยู่นะคะแต่ว่าเลือกที่จะ เลือกที่จะทำตัวร่าเริงสดใสมากกว่าในช่วงนี้เนาะอืม บางท่านถ้ายังคุยกันอยู่ก็จะรู้สึกเหมือนเขาดูแบบดูสดใสสดใสจังเลยนะคะในช่วงนี้ เออก็อาจจะคุยกับคุณทั้งๆที่เหมือนเคยมีประเด็นต่อกันแต่ว่าอาจจะพยายามทำเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆแล้วยังมีอยู่นะเพราะไพ่ขึ้นควีนถือเหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้เขาไม่คุยกับคุณแต่ไปคุยกับคนอื่นก็แน่นอนละค่ะว่าเขาก็พยายามทำตัวสดใสทั้งที่ในใจก็อาจจะไม่ได้แฮปปี้เลิศเลออะไรขนาดนั้นแค่พยายามเอาตัวรอดให้ได้ในช่วงนี้เนาะ ขอนึกไหม The Sun เลยค่ะ The Sun คืออะไรเอ่ย Queen ถือเหรียญ King ถือเหรียญนะคะขออภัยเป็นลักษณะของการพยายามจะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถจะควบคุมได้หรือจัดการได้นะคะแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งอื่นสนใจสิ่งอื่นซึ่งมีไพ่คู่ปรากฏขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะเป็นไพ่ King ถือเหรียญแล้วก็ Queen ถือเหรียญแต่ดูท่าทางจะหันหลังให้กันนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสถานการณ์อาจจะมีความนิ่งๆอยู่ในนั้นนะคะ มาพร้อมกับไพ่ High Priestess ด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในช่วงนี้เขาจะพยายามทำตัวให้ลึกลับซับซ้อนด้วยไหมหรืออาจจะเป็นการที่เขาพยายามจะอ่านสถานการณ์อยู่นะคะถ้าช่วงนี้คุณดูลับๆล่อๆดูเหมือนทำให้เขารู้สึกว่าอ่านยากเข้าใจยากเหมือนว่าเขากำลังพยายามอ่านคุณอยู่เหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อ่านตรงๆเหมือนแบบอยากรู้อยากเห็นเหลือเกินขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นการค่อยๆเก็บข้อมูลก็ได้นะคะทีนี้มาดูกันว่าเขาในตอนนี้รู้สึกยังไงกับคุณเนาะเรื่องราวสอบฟังกันได้นะคะเป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ หนึ่งเหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า โอ้ยชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเราอยากจริงจังกับเขาแต่เขายังดูเหมือน คนละแนวกับเราหรือเปล่า จากหน้าไพ่ที่เห็นรู้สึกว่าเวลาที่คุณพยายามจะหยิบยื่นหรือว่านำเสนอหรืออยากได้โอกาสหรือต้องการอะไรจากเขาอ่ะ เขาก็เข้าใจนะคะเขาก็ก็ฟังเหมือนกันแต่ว่าไม่แน่ใจว่า ความต้องการของเราและเขาอ่ะมันเท่ากันไหม เออความเร็วของเราและเขามันเท่ากันไหมคือชาวราศีพฤษภอาจจะมีความจริงจังกับคนคนนี้ก็ได้ถามว่าเขาอยากจะจริงจังกับคุณไหมบอกว่าเขาก็อยากนะไพ่ขึ้นมาอัศวินไม้เท้าเขาก็เหมือนมี passion มีแรงปรารถนามีความลุกลี้ลุกลนกับคุณเหมือนกันนะคะแต่ว่าเลเวลมันต่างกันก็อาจจะทำให้เข้าใจผิดซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้เนาะบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟดินกับไฟก็คือดินก็คือช้าเหลือเกินนิ่งเหลือเกินนะคะส่วนไฟก็ร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมาเข้าขั้วกันพอมาคุยกันพอมาสานความสัมพันธ์ก็จะทำให้รู้สึกมันอยู่กันยากจังเลยคนนี้ก็เร็วเร็วอีกคนนี้ก็อืดอาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เข้าใจผิดกันได้ต้องระมัดระวังนะคือถ้าถามว่าเขารู้สึกอย่างคุณ มีความหัวร้อนอารมณ์ร้อนกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆเหมือนมี passion มีแรงเสน่หากับคุณแหละแต่ว่าคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเขาคุณอาจจะดูช้าเกินไปสำหรับเขาคุณอาจจะดูนิ่งเกินไปสำหรับเขาจนทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยและทำให้เขาอยากจะหนีจากคุณไปในช่วงนี้เนาะอืม ขอหนึ่งใบหกดาบหกดาบจะหนีไปไหนเอ่ย แปดเหรียญค่ะไปใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะมองหารักใหม่นะไพ่ขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะอาจจะมองหาความรักใหม่หรือมองหาอะไรใหม่ๆด้วยในช่วงนี้อืมเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดูเหมือนจะพัฒนาเติบโตต่อไปได้ยากนะเป็นความสัมพันธ์ที่ลงทุนไปแล้วไม่ค่อยได้อะไรกลับมาเท่าไหร่หรืออาจจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้ดั่งใจนะคะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกอกถูกใจเขาอืมขอหนึ่งใบให้ อัศวินไม้เท้าหน่อยต้องการอะไรเอ่ย อืม หกถ้วย สิบไม้เท้า อืมต้องการอะไร น่าจะต้องการให้คุณสนใจเขามากขึ้นมั้งอืมแบบว่านะน่าจะมีความรู้สึกเหมือนต้องการให้คุณอะเหมือนมีโลกทั้งใบอะเป็นเขา เออ ไม่รู้ว่าคุณเคยมีอดีตมีความหลังมีแฟนเก่ามีคนเก่าๆที่ทำให้เขายังรู้สึกหนักอกหนักใจหรือเปล่า หรือทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจหรือเปล่าเพราะนั่นคือจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกนอยนะคะ อืมเวลาที่คุณแบบคุณอาจจะไม่ได้นึกถึงคนเก่าแล้วก็ได้นะคุณอาจจะไม่ได้มีคนคนนั้นอยู่ในความรู้สึกของคุณอีกแล้วแต่ว่า มันอาจจะมีช่วงนึงที่คุณเหมือนไปอยู่ในโลกของคุณหรือว่าคุณทำนู่นทำนี่อะไรของคุณไปอ่ะคุณอาจจะไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับคนเก่าแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะยังคิดหรือว่าเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณยังนึกถึงคนเก่าอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะเปรียบเทียบตอนที่คุณคุยกับคนนั้นแล้วคุยกับเขาทำไมมันไม่เหมือนกันหรือว่าเขาคาดหวังอะไรบางอย่างจากคุณ มากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันเนาะผมมองว่าความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมันน่าจะเต็มไปด้วยความน้อยใจนะคะความรู้สึกน้อยอยู่ในนั้นบางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่เลเวลมันต่างกันการแสดงออกต่างกันความรู้สึกก็เลยเหมือนไม่ค่อยคลิกกันเท่าไหร่ อืมจริงๆถ้าพยายามจูนกันผมว่าน่าจะจูนกันได้อยู่นะแต่แค่เหมือนอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าจริงๆแล้วอะไรมันเป็นอะไรเนาะ ถ้ายังคุยกันได้นะคะอ่ะแนวโน้มหน่อยแล้วกันเขาพยายามบอกอะไรบ้างเอ่ยแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างคะ เขาอาจจะอยากได้ความสัมพันธ์ที่โรแมนติกแต่เขาน่าจะมองว่าคุณดูไม่ค่อยเป็นทิศทางนั้นเท่าไหร่นะคะ The Star บางท่านอาจจะคุยชาวราศีกุมลัคนากุมนะแปดไม้เท้าด้วยสี่ถ้วยนะคะแล้วก็หนึ่งดาบบางท่านอาจจะคุยชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะแนวโน้มความสัมพันธ์ผมมองว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องซ่อมแซมความรู้สึกสักนิดหนึ่งนะคะบาดแผลในจิตใจซ่อมแซมเยียวยารักษารอเวลาของการเริ่มต้นใหม่การลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะแต่ถ้าถามว่าความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อไหมหวังว่าหลายท่านยังมีโอกาสได้พูดได้คุยกันนะคะยังเป็นการติดต่อสื่อสารขยับเขยื้อนความสัมพันธ์อยู่เลยเป็นไพ่แปดไม้เท้าแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจหรอกนะเพราะขึ้นมาสี่ถ้วยอะไรที่อยากได้อาจจะยังไม่ได้ไอ้ที่ได้ก็ยังไม่ใช่ในสิ่งที่ต้องการนะคะ อาจจะยังเป็นความสับสนลังเลอยู่ในใจก็เป็นไปได้เหมือนกันซึ่งมาพร้อมกับไพ่หนึ่งดาบบางท่านมีโอกาสได้พูดได้คุยได้เคลียร์ นะคะซึ่งการพูดการคุยการเคลียร์นี้ ไพ่ใต้สำรับขึ้นสิบดาบ มันมันน่าจะเกิดจากการที่บาดแผลในจิตใจอ่ะมันมันเยอะพออยู่แล้วล่ะสิบดาบอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยแล้วค่อยๆสะสมกันมาเนาะหรืออาจจะทีเดียวแล้วก็นอนนิ่งตายตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นการเคลียร์ในที่นี้หวานมองว่ามันอาจจะเป็นการเคลียร์ ในลักษณะของการทิ่มดาบลงไปเพิ่มต้องระวังนะบางทีการเคลียร์ในที่นี้อาจจะเป็นการประชดประชันกระแทกแดกดันให้มันตายกันไปข้างหนึ่งอะนะคะต้องระมัดระวังเพราะว่าจริงๆแล้วสถานการณ์แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องดุเดือดขนาดนั้นแต่ก็ต้องระวังเพราะไพ่ใบนี้บางทีพออยากจะดุเดือดขึ้นมาก็เลือดพล่านได้เลยเหมือนกันนะคะสิบดาบอืมขอดึงมาให้หนึ่งดาบหน่อยหนึ่งดาบเพื่ออะไรเอ่ย สามเหรียญ มันเป็นลักษณะของการคุยเพื่อที่อยากจะปรับความเข้าใจนะคะแล้วก็เคลียร์ประเด็นที่มันดูจะแก้ไขได้ค่อนข้างจะยากเพราะไพ่ขึ้นเดวิลมันติดขัดนะคะบางท่านอาจจะมีปัญหาเราสองสามคนหรือความขี้หึงขี้หวงหรือว่า ปัญหาที่มันยังแก้ไม่ได้ในตอนนี้นะคะต่อให้พยายามจะเคลียร์กันไป ถ้ามันยังแก้ไม่ได้แล้วพยายามทำความเข้าใจเหมือนว่าก็จะดีนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเคลียร์ไม่ได้ เอ่อพยายามจะเคลียร์แต่ยังเคลียร์ไม่ได้ แล้วก็รู้สึกหัวร้อนอารมณ์ร้อนเดี๋ยวจะไปกันใหญ่นะคะ ต้องระวังนะ ค่อยๆคุยกันแล้วกันเนาะ อืม คำแนะนำหน่อยละกันค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห control นะคะ หลายท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะมีการควบคุมกันค่อนข้างจะอึดอัดนิดนึงนะ ใครสักคนหนึ่งอยากให้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่คนหนึ่งฉันก็ทำได้แค่นี้จะเอายังไงกับฉันมากมายเลยนะคะ ก็เลยดูจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ commitment นะคะ โอ้ support ด้วย โอ้ เอ้า โอ้ โอ้ โอเค ขึ้นอยู่กับว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงนะคะ ความสัมพันธ์นี้สามารถที่จะมี commitment ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวขึ้นไปอีกหนึ่ง step ได้ แต่ว่ามันต้องมีการ support ซึ่งกันและกัน ต้องมีการเข้าใจซึ่งกันและกันจากหน้าไพ่คุณจะเห็นนะ เราและเขาเป็นทีมเดียวกันนะคะ ความสัมพันธ์มันถึงจะมีความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยอยู่ในนั้นเนาะอืมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในจุดที่เราโฟกัสแต่จุดของเรานะคะ มันก็จะมีแต่ความรู้สึกผิดหวังเสียใจทรมานอยู่ในนั้น เพราะว่าบางทีเราจะรู้สึกเหมือนเราไม่ค่อยเห็นคุณค่า ของตัวเองด้วยหรือเปล่า บางทีอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขารักคนนั้นมากกว่าฉันทำไมเขาทำอย่างนั้นเขาทำอย่างนี้ คือลืมไปว่าเฮ้ยเราก็มีดีเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีอะไรสักอย่างนึงที่ทำให้ดึงดูดเขามาหาเราอะ เวลาที่เราขาดความมั่นใจในตัวเองหรือเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ มันจะเป็นเหมือนอีกด้านหนึ่งสะท้อนไปที่เขา เราจะรู้สึกนอยแล้วความสัมพันธ์มันก็จะมีปัญหานึกออกไหมเวลาที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีดีพอที่จะทำให้เขายังรักเรา แล้วความมั่นใจในความสัมพันธ์มันก็จะมากขึ้น คือจริงๆว่าเคยมีเคสหนึ่งอะนะคะเป็นคนใกล้ตัวเลยแหละ เขาอยู่ในความสัมพันธ์ที่คนที่เขาคุยด้วยอะ ก็ดูจะมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนใจดีด้วยนะคะ ก็มีคนเข้าเข้าออกเหมือนมาคุยมาขอความช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคนนั้นคน คนคนเนี้ยอ่ะคนนี้คือคุณแฟนของเขาที่ที่ที่มีคนมาคุยเยอะนะคะ ที่มีคนเข้าออก ส่วนคนคนนี้เขาก็แบบเหมือนดูอยู่ห่างๆคอยดูดูเล็มๆรอบๆอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ได้ไปทำให้สถานการณ์มันแย่ คือไม่ได้ไปผลักไสคนที่เข้ามา แล้วก็ไม่ได้ไปแยกคนคนนี้ออกมา คือให้เขาได้มีสังคมของเขาไป โดยที่ตัวเองก็อยู่รอบๆตรงนี้ คือไม่ได้เอาตัวเองออกไปหา แล้วก็ไม่ได้ต้องไม่ได้พยายามพาตัวเองเข้ามาเพื่อดันคนอื่นออกไปนะคะ ก็แค่อยู่ตรงนี้รอบๆ อยู่แบบนี้มาโดยตลอด จนวันนี้แต่งงานแล้ว แล้วคนคนนี้ก็อยู่กับเขาโดยที่ไม่ได้มีประเด็นที่จะไปมีคนอื่นเลย เพราะว่ามันคือความสบายใจ มันคือความเชื่อใจ ซึ่งพอย้อนไปถึงคนคนนี้ คือเขามีความมั่นใจอยู่แล้วว่าเขามีดีพอ แล้วเขาก็รู้สึกมั่นใจว่าคนคนนี้ก็ต้องเห็นคุณค่าของเขาเหมือนกัน เขาก็เลยพยายามดูอยู่ห่างๆ คือถามว่ามันจะมีความไม่สบายใจอยู่นั้นไหม มันต้องมีอยู่แล้วล่ะเวลาที่ใครมายุ่งกับแฟนเรานึกออกไหม เออ แต่ว่าเขาก็พยายามดูอยู่รอบๆ โดยที่ไม่ได้ทำให้สถานการณ์มันแย่ เพราะว่าบางทีพอทำให้สถานการณ์มันแย่ อาจจะเป็นการผลักเขาออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ ซึ่งเขาก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันมีการอยู่รอบๆ และให้คนคนนี้ได้มีชีวิตของเขา เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน เป็นการ support ซึ่งกันและกัน และตอนนี้ก็แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวกันอย่างมีความสุขนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีความสัมพันธ์นะมันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นหลายท่านที่เป็นความสัมพันธ์ที่พยายามจะควบคุมหรือพยายามอยากจะให้มันเป็นในแบบที่อยากจะให้เป็น บางทีมันอาจจะเหนื่อยมากจนเกินไปก็ได้นะคะ โอเคค่ะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภและนี่คือแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พวกคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ บางท่านอาจจะเป็นเรื่องราวสลับฝั่งกันนะ ก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย